สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เรามาเจอกันในหน่วย โลกสวยด้วยมือเรานะคะ เดี๋ยวครูพรกับครูเจนจะมาเคลื่อนไหวร่างกายตามจังหวะให้เด็กๆดูนะคะ เด็กๆเต้นไปพร้อมกับคุณครูได้เลยนะคะ
ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันเกิดขึ้นจากไอ้น้ำน้อยที่ลอยขึ้นบนนภา แล้วเจออากาศที่เย็นเย็นฉันเย็นฉันจึงเข้ามา เข้ามารวมตัวกันมาผูกสัมพันธ์เป็นเมฆ ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันเกิดขึ้นจากไอ้น้ำน้อยที่ลอยขึ้นบนนภา แล้วเจออากาศที่เย็นเย็นฉันเย็นฉันจึงเข้ามา เข้ามารวมตัวกันมาผูกสัมพันธ์เป็นเมฆ ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป
อ่าจบแล้วนะคะเด็กๆ เคลื่อนไหวร่างกายตามคุณครูกันได้ไหมเอ่ย อย่าลืมนะคะเด็กๆเต้นตามจังหวะ แล้วก็ให้คุณแม่คุณพ่อถ่ายรูปนิ่งเลือดเคลื่อนไหวมาให้คุณครูดูด้วยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้เราก็แค่นี้ก่อนค่อยเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน สัปดาห์นี้นะคะ มาเจอกับคุณครูเจนนะคะ ในกิจกรรมเสริมประสบการณ์นั่นเองค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องโลกสวยด้วยมือเรานะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหน่วยโลกสวยด้วยมือเราเนี่ย เรามาเรียนรู้เรื่องอะไรบ้าง เดี๋ยวตามคุณครูเจนมาเลยนะคะ เด็กๆ ตามมาเลยค่ะ สำหรับเรื่องแรกนะคะที่เด็กๆจะต้องเรียนรู้ในหน่วยโลกสวยด้วยมือเรานะคะ ก็คือเรื่องความหมายประเภทของสิ่งแวดล้อมตามธรรมชาตินั่นเองค่ะเด็กๆ สิ่งแวดล้อมตามธรรมชาตินะคะก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะ เช่น ต้นไม้ ดิน น้ำนั่นเองค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องต่อไปกันนะคะเด็กๆ สำหรับเรื่องที่สองนะคะ เด็กๆที่เด็กๆจะต้องเรียนรู้ก็คือ เรื่องสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นนั่นเองค่ะเด็กๆ สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ก็คือสิ่งปลูกสร้างเป็นสิ่งที่คนสร้างขึ้นนั่นเองค่ะ เพื่ออำนวยความสะดวกความสบายในการใช้ชีวิต และความปลอดภัยในการดำรงชีวิตนั่นเองค่ะเด็กๆ เช่น โต๊ะ เก้าอี้ บ้านเรือนนั่นเองค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูหัวข้อต่อไปกันนะคะเด็กๆ สำหรับหัวข้อที่สามนะคะ เด็กๆก็คือการดูแลสิ่งแวดล้อมนะคะ การดูแลสิ่งแวดล้อมนะคะ เด็กๆ โดยการที่ใช้ทรัพยากรธรรมชาตินะคะ และก็สิ่งแวดล้อมต่างๆ อย่างประหยัดนั่นเองค่ะ ไม่ตัดต้นไม้ ไม่เผาป่า และไม่ฆ่าสัตว์นะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูหัวข้อต่อไปกันนะคะ สำหรับหัวข้อที่สี่นะคะ เด็กๆก็คือประโยชน์ของสิ่งแวดล้อมนั่นเองค่ะ เด็กๆ สิ่งแวดล้อมต่างๆนะคะ มีความสำคัญต่อมนุษย์นะคะ เพราะมนุษย์เป็นส่วนหนึ่งในระบบนิเวศของโลกที่ต้องดำรงชีวิตนะคะ และควรหลีกเลี่ยงการทำลายธรรมชาตินั่นเองค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูหัวข้อต่อไปกันนะคะ เด็กๆ หัวข้อสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆก็คือโทษของสิ่งแวดล้อมนั่นเองค่ะ เด็กๆ โทษของสิ่งแวดล้อมนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นภัยจากธรรมชาตินะคะ เช่น ไฟป่า ฟ้าผ่า การเกิดแผ่นดินไหวนะคะ หรือว่าสึนามิ ดินสไลด์ น้ำท่วมนั่นเองค่ะ หรือพายุต่างๆนั่นเองนะคะ เด็กๆ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูเจนขอจบการสอนไว้เพียงแค่นี้นะคะ เด็กๆ ไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆสัปดาห์นี้กลับมาเจอกับคุณครูแล้วนะคะเด็กๆสำหรับสัปดาห์นี้นะคะหน่วยโลกสวยด้วยมือเรานะคะคุณครูก็มีใบงานมาฝากนักเรียนเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ แผ่นที่หนึ่งนะคะใบงานแผ่นที่หนึ่ง คุณครูให้นักเรียนระบายสีภาพบ้านให้สวยงามนะคะ ใบงานแผ่นที่สอง คุณครูให้นักเรียนพิมพ์ภาพด้วยก้อนหินนะคะเอาก้อนหินมา จุ่มสีนะคะแล้วก็มาพิมพ์บนกระดาษนะคะมันก็จะได้รูปต่างๆออกมานะคะ ใบงานแผ่นที่สามมาดูกันสิคะ อ่ะให้นักเรียนขยำกระดาษ พิมพ์ภาพตามจินตนาการอ่านักเรียนงงแน่เลยใช่ไหมคะ ให้นักเรียนหากระดาษมานะคะกระดาษนิตยสารก็ได้กระดาษหนังสือพิมพ์ก็ได้ เอามาแล้วก็ขยำขยำขยำให้เป็นก้อนเป็นก้อนนะคะแล้วก็พามา จุ่มสีแล้วก็พาไป พิมพ์ลงบนกระดาษใบงานที่คุณครูให้ไปนะคะมันก็จะได้เป็นภาพ สวยงามออกมานะคะที่แตกต่างกันไปนะคะ ใบงานแผ่นที่สี่นะคะคุณครูให้นักเรียน พับสีตามจินตนาการนะคะส่วนใบสุดท้าย เดี๋ยวเรามาดูกัน ให้นักเรียนระบายสีภาพต้นไม้นะคะต้นไม้สวยงามมากเลยคุณครูจะดูว่าต้นไม้ตามจินตนาการของนักเรียนมีสีอะไรกันบ้างนะคะ สำหรับใบงานอาทิตย์นี้โลกสวยด้วยมือเรานะคะคุณครูก็มีมาฝาก ห้าแผ่นด้วยกันนะคะและสัปดาห์หน้าเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ